แบบนี้ มีเงินมาจากปัจจุปัจจัย
เออเอาละเนาะ เอากระตามาไป บ่ได้มาบ่กระตาอย่ามาหลงกับของพอแล้วบ่ได้นะ หลงเงินพอบ่ได้นะ
จ้า
มือมองปู่ตาปู่คือพระคะปู่พุ่มปู่ปุ่นคุมเจ้าชื่อเจ้าทั้งเจ้าป่าเจ้าท้องว่าทางอีนั่งว่าอ้าว ไม่เป็นไร มือนี่นะลูกนะมือนี่เป็นวันที่17วันที่ไปร่ำอยู่หนองคายไปวันที่19ก็ได้ดอก เห็นว่ากับว่าเปล่าว่าฟังขายเตรียมตัวแล้วนะลูกนะ ผู้ละคนตัดชุดกับว่าท่านแล้ว ผู้ละคนแอวง่ายหลายได้ไปขยายแอวรู้ ก็เลยว่าท่านได้ใช้ชุดเขียวว่าค่ะ รอจักรอยวันที่19ใจเด้อพญานาคจังรออยู่นะ ไปงวดนี้หูจักว่าพญานาคสิว่าจังไหน เอ้าเดี๋ยวรับขันก่อน มาลูกมา อ่านมือนางระมูล อุบลชัยร่วมสร้างนะลูกเนาะเอาหายจะเริ่มหายเงินไหลน่องหายช่องไหลมาแล้วลูกเด้อหางมือหรือได้คือผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยอ่ะ อ้าวเป้าหาเลย อ้าวบาง
FC นะจ๊ะ
เอฟพีของอีรังราชาขาเลยโอ้ยชมชื่อเลยดูเนาะอีรังเลยป่าเขาถือใจตื้อบราถึงว่า เขาถือจ้างฝันดูนะ
จ้าปู่
ฝันหามันแม่นนะเช้าโตได้หมด
จ้า
หามฝันสองโตได้ขับ ให้ฝันออกเช้าโตเป๊ะเลย
จ้องค่ะจ้อง
อีรังราชาเขาเจ้าใจบ่ได้รางวัลเด้ พอถึงมีรางวัลของขวัญวันเกิดให้อีรังราชาขาเลยดูนะ
จ้าปู่
รู้จักว่าอีรังราชาขาเลยเกิดวันที่เท่าไหร่
นะ
เกิดวันที่เท่าไหร่อีรังราชา
21จ้า
21บ่21นั่นบ่
จ้า
อายุจักปี
19 ปีจ้า
19อีหรือบ่
จ้า
19อีหรือบ่
อีหลีจ้า
คือบ่20คือบ่20ยืม
ฮะในกระปู
เอารับได้บ่ยืมรับได้บ่คือว่าเรื่องเสียง
ครับผม
เขาเอื้อก็พ่อว่าค่ะ อีรังราชาขาเลยหุกจักบ่ อายุ19ปี เกิดวันที่เช้าเอ๋พอกะเรือว่าคือบ่วันที่เช้า คือบ่เช้าคือบ่เช้า เว้นไปให้หนัง19แล้วก็เช้าเอ๋คือบ่เช้าพอว่ากันสิเข้าใจยัง19คือบ่ว่า20คือไปว่า21นักเปิดจังสั่งนะ อีนังราชาทำงานดีแล้วก็มีรางวัลนะลูกนะ
20กับ 19 จ้าปู่ 20กับ 19
อ้าวเจริญเจริญอ้าวเนี่ยได้คือได้เสียงพอเบิ่งให้เราแล้วลูกเด้อได้เสียงเรื่องน้ำหลายขู่หลายคม
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะรับพิจารณา อันนี้ของผู้ใด ของ
ยิ้มจ้า
อืมบ่แม่นครับบ่แม่น
แม่นบ่ บ่
อันนี้ผ่านทางช่องของอีนางนะขาขาเลย
เจ้าภาพเจ้าภาพแม่ เจ้าภาพแม่
นางเกศรธรรมฤทธิ์ว่าถวายปู30,000 บาทป้า ขาย ถวายไผ่อีก500 เพิ่มมือ500เนาะ
ถวายปู่500
เอ้า30,000ถวายไผ่ก่อน
ถวายปู่กันจ้ะปู่
คนละคนกับปู
บ้าว่ามันคนผู้เดียว
โอ้สอง สองชื่อ
ว่ามันถวายแม่คู่30,000ถวายพอ500เพราะว่าเอาเนาะ น้ำเอียงเนาะมาค่ะ เอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะ จะเริญจะเริญของอีนางเกศรกับอีนางสมพิมพ์แม่นว่าพิมพ์คือผิดเนี่ย
สมพิมพ์
แม่ว่าอีนางมาช้าเขียนถือว่าเขียนหนังสือนะ
จ้า
แต่คนแรกกับพ่อแห้งตัวคือมาแรกอีก กุ้งไก่ ดีก็แบบดีแต่ฝันคือ แนวคือว่าเป็นท่า อ่ะเฮงเฮงรวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูก
ปูทั้งสายปู
มาทางชายมาเลย
ครับ FC ยิ้มร่วมถวายครับเป็นบุญ
ได้ยินเสียงแล้วเริ่ม
<chuckles>
รักษาข้อก่อนพอ
ห้องโพดไม่ว่าเลย
เอาไร มาค่ะ
ครับผม
ห้องดีใจว่าเนี่ย
อันนี้เป็นทางช่องดื่มนะลูกเนาะ
ครับ
ผ่านคือผ่านเสียงผ่านทางช่องมาร่วมบุญร่วมถวายไร่คือไร่เสียงดื่มเอ้ยดื่มเขียนหายแม่แล้วลูกลูกลูกโอ้
<chuckles>
ยลูกลูกเขียนหายแม่แล้ว ดื่มมันคือเบาดีใช่นะคะ
ครับผม
ไร่คือไร่เขียงมือเรียบร้อยแล้วลูกเด้อ
ครับ
ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระค้าพ่อปู่ตาปู่พุ่มปู่ผู้คุมของเฮานะลูกเนาะ
ครับ
คอยปกปักรักทงรักษาลูกร้านบ้านเมืองให้รู้ชุ่มกินเย็น ให้วิ่งทางออกทางเข่าให้เห็นแสงสว่างให้ได้ทางบุญน้ำกัน พ่อขออวยพ่อให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงลูกเจริญเจริญ
สาธุ สาธุสาธุปู
อ้าว ของใครลูก ใบของอีร่างรา
จ้าปู
อีร่างรา น้ำหวาน อีร่างน้ำหวานก่อน
จ้าปู
ร่วมถวายอีพ่อ
ขายพวงมาลัยจ้า
เครื่องพ่วงมาได้เครื่องป่าคอไงว่ามันป่าคอไงหรือป่าไง
ปลาโจกจ้ะ
เขาป่าโจกเลย
จ้าปลาโจก
โอ้ป่าโจกก็คือป่าแก้วเนาะ โจกกับแก้วอันเดียวกันเลยยืม
ตั้งน้ำจันทร์ ครับผม
มา ถวายป่าไงคือว่าได้กินลาบอีกป่า
<chuckles>
ได้กินราบไปเท่าทะเนาะบางพ่อฮะ ของอีร่างร่างนี่หายมือโขกมือร่างมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
ให้เงินไหลร่องให้ทองไหลมาคือถึงไรให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาถามว่างวดถึงมากนี่คือได้โชคพอบ่ได้จังไรคำบ่ได้พอสิดึงมากเลย
จ้า
ใช้บุญขององค์ปู่ตานะลูกเนาะ
สาธุสาธุ จ้า
ถามว่าอีร่างร่างน้ำหวานนี่คือมือโชคบ่มือ โชคไงว่าไง งวดถึงมาคือได้โชคไง เอาปลาโจกปลาแก้วมาให้พ่อนะลูกเนาะ
จ้า
บางทีพ่อก็คือให้ปลามันคือโตไงใช่ไหม
ครับ
แหล่ได้ไปพูดจมมาให้พ่อเห็นลูกนี่ แหล่เอาไปทางแต่ทางเบิ่งเด้อ หูจักว่ามันได้จักคือโลหูจักว่าแหล่หูจักว่า
บ่รู้ปู่
เดี๋ยวว่าหูพ่อคือบอก
ครับ
ปลาโตนี่ว่ามันธรรมดานะ โตนะ นางคือจังไรคือกินเหมือนคือว่าได้แจกบ้านแจกเมืองเขากินน้ำสิ เอาจังคือเอาจังคือ เอาจังคือ ให้จานแรม เอาไปแจกคนน้ำแล้วลูกเด้อให้เขาได้รู้ได้กินน้ำเพราะว่าอีนั่งหลากก็มีใจเป็นกุศล อยากได้ป่ามาถวายอีพ่อ ป่ามันโตไงพอกินบ่เมื่อคือให้จานแร กับเสียยิ้มกับอีนางแตงโมกับอีนางราชาขาแร่
ครับ
เอาไปแจกไปจ่ายคนแล้วลูกเด้อให้
ครับ
ครับ
คนได้อยู่ได้กินเพราะว่าป่ามันตัวไงขั้นบ่แก่ ลูกร้านก็คือบ่ได้อยู่ได้กินนะลูกเนาะ
ครับผม
เอาจังคือเอาจังคือ
ครับ
ป่ามีหูจักบ่น้ำหนักจากคือโลหูจักบ่
น้ำหนักจักกิโลปู่
190 190เอาอีกแล้ว
ร้อย อีกแล้วปู่
190 กิโลแหม่ยืม
ครับ
มันคือเป็นจังคือป่าตัว
190 กิโล
ให้เอาไปแจกจ่ายถามว่า190มันได้บ่
ลูกหลานจะได้กินทั่วกันบ่ล่ะปู่
โอ้ได้กินบ่ครบกันหรอก
ได้กินบ่ครบบ่ปู่
ได้กินเป็นบางคนอีกละ เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวไงแต่ว่าลูกหลานหลายบ่เป็นนะ เดี๋ยวทยอยให้ทยอยให้แล้วลูกเด้อ
ครับ
น้ำหนัก190 กิโลเอาจังคือ
เอาจั่งใดปู่
จะเฮ็ดตอนไง
เบิดตอนใหญ่
จังขันบ่ได้ครบกัน
ครับผม
ปาดตอนหน่อยๆไปยืมไป ให้มันได้จัก15ตอนไป เด้อ
15 ตอนติปู่
15 15
โอ้ คนละเอาไปแจกคนละ15 ตอนเนาะปู่เนาะ
15ตอนข้างเฮ็ดไงหล่ะมันบ่ครบกันเพราะว่า
ครับผม
เอาจังคือแรก
ครับปู่
เป็นงานให้พอแล้วเรื่องงานหนึ่งเด้อ
ครับปู่
ให้ไปแจกคนละ15 ตอน15 ตอนเด้อ
ครับปู่
ครับผม
ไปแจก15 ตอนอีนั่งหลาก็คือได้บุญนั่ง เพราะว่าเอามาถวายพอเลยก็คือได้เป็นบุญเป็นกุศลไงนะลูกเนาะ
สาธุ จ้า
ให้ไทยบ้านไทยเมืองเขากินน้ำลูก ขยายออกไปแบ่งปันกันไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
แบ่งกัน จัก15 ตอนน่ะนะ
ครับ
15 ชิ้นนะหงจักไม้15 ชิ้นนะ
ครับ
เพราะว่าใครเฮ็ดตอนงานหลายมันบ่ครบกันเลย
ครับ
เฮ็ดตอนน้อยๆก็ได้ดอกเฮ็ดเป็นแชเป็นแชเป็นแชไว้ คนละ15 15 15แล้วลูกเด้อ น้ำหนักป่าตรงนั้น190 190แต่ไปเก็บคนละ15 ชิ้น15 ชิ้น ภาษาอีสาน15 ตอน ภาษาไทย15 ชิ้น เข้าใจงั้ง
เข้าใจแล้วปู่
มา อีนั่งรา นำบ้านมาถวายก็คือได้บุญได้กุศล ได้แบ่งปันชาวโลกกินน้ำเนาะลูกเนาะ
ของ FC บ่ ของ FC บ่
จ้า
ให้เขากินน้ำว่ามันให้แต่พอนะ
ปู่ เอายิ้มร่วมถวายร่วมสร้างนำครับส่วนตัวยิ้มกับปู่ใช่
ป้าคือโชคป้าคือโชคป้าคือท้ายของยืมมัน
ครับ
ป้าคือโชคอีพอ บ่ได้หลายหรอกว่าค่ะ
ครับ
ได้แค่รักแสนหนึ่งบ่ได้หอดร้านคือแม่คู่ร้ายว่าค่ะ
ครับผม
เอาบ่ได้มันคือเป็นหยัง
ครับ
ว่านาจะเอามาก็ได้ตัวประชังเงินร้าน
สาธุปู่
ก็มมอนี่เลยก็มมอนี่เลย
ครับ อยู่มอๆนี่ติปู่
เงินร้านก็มมอนี่เลย มันบ่ได้ไปหาไก่หรอกเลย
ครับผม
เงินร้านคันเบาถือขอกินบ่แพงเลยพอนะ
ครับสาธุสาธุปู่
คันใช้ถือขอคันใช้บ่ถือขอมา
<laughs>
3 ปีก็บ่เบาน้ำเด้อเลย คันได้พลิกจับพอ
ครับ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
มาหาก็มีแต่ตัวนั่นแหละอวยด่าใช่รถ
<laughs>
คันเบาพลิกใจพอ
ครับ
เมื่อคันใช้ถือใจพอขอกินบ่แพงเลยล่ะ
ครับ
มอนึงเลยคือมอหวาน อยู่ไกลๆมอดื่ม
อยู่มอๆติปู่
มอคักมอไงมอเนี่ยสิตกปันไดมอหลาย
ย่างขึ้นย่างลง
อืม
อ๋อคือมอผมมอเกินเราดื่ม นะ อายืมร่วมถางน้ำเลยอีพอ
ครับ
ร่วมถวายผู้ขาก็ได้โชคได้ราบได้รู้ได้กินน้ำอีพอกับแม่คู่นางหลักว่าค่ะ
ครับ ครับ
ขั้นบ่ได้แม่คู่ขั้นบ่ได้อีพอกับว่ามีถือรู้สึกกินกับบักโม่เน่าว่าเช่าพอว่าค่ะ
<laughs> ครับผม
ขายบักโม่ได้รึถึงมือใหญ่ว่าค่ะ
<chuckles> ครับ
ลุกขึ้นเสื้อหักกระตาขึ้นว่าค่ะ เอ้า หายไม่โขกไม่ราบไม่โขกไม่หมางแล้วลืมแล้วถามบางว่าสิมาได้หลายค่ะ
โอ้สาธุ
แค่ให้เป็นตะกี้อยากขึ้นมา ว่าเจ้าของเขียนได้เขียนเอาหรือเปล่า อากูงำไว้ งวดนี้ชูไปงวดหน้ากูแท้คุณเด้อยืมแมงมอคักเลยยืมเด้อ
สาธุสาธุสาธุ สาธุปู่
เลขมอ มอ
เลขหมอมาโอ้ยมันปึกเลยปู่
มอคักมอแม่ขั้นยืมมีตาก็จะเห็นอยู่หรอก ขั้นบ่มีตาเบิดขึ้นท้องฟ้าอาจจะบ่เห็นเนาะ
จ้ะปู่
เพราะว่ามันอยู่ไกลเหลือเกินยืม
อยู่ใกล้ติปู่
อยู่ไกลห่างกันยังต่ำหน้าผากคุณนะ แต่ว่าขั้นปากเรียจะมาต่ำปากกับของคุณนะ
ครับผม
ว่ามันธรรมดาเลยอืม
ครับ
บ่เชื่อพอถามว่ามันถือมอบ่
อืม
อันนี้ของผ่าน
ของแตงโมจะปูสัญญาในใจเจ้าของคันโซกันมันค่ะสี่ซอยนาคน้อยแต่ว่าของปูมี100
สาธุปู่
พอคือได้หลายคนนั่งหนักมานั่งหนักมาได้มือนึงพอได้ร้อยนึง หนักมามักเปลี่ยนกัน เอาร้อยนึงไปจ้ะ ถ้าพ่อบอกเอากระตามาใช้หรอ
<laughs>
ของอีนางแตงโม เอาไปช่วยอีนางหนักหน่อยว่าพอเราช่วยด้วยจิตด้วยใจเอามาเป็นรายลูกมาเป็นรายได้บุญได้กุศลด้วยกันเนาะลูกเนาะ
จ้ะปู่
ครับ
ถือว่าเฮาสร้างบุญสร้างบารมี
เพิ่นซื้อนำ
สร้างส่วนบุญให้กับของ
เพิ่นเสี่ยงโชคนำหมู่บ่ได้เด้ปู่
จ้ะ
กับหูจักอะไรยืมกับพ่อนั่นละช่างนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ก็ลองถือลองเบิ่งดู ใครถือได้นั่งดูจังถือ
<laughs>
ถือว่าแรงหัวชักหัวความหายืมเงินคนกว่า
ไปนั่งไห้อยู่ข้างฝาติปู่
ว่าเป็นชาละ
<laughs>
ทำมาปั้งความพอ
ครับ
ถือนี่ละถือท่านชื่อคุณนะ
ครับผม
ได้ให้พ่อทำโทษนะคุณ
<chuckles>
นะ
ครับ
ขั้นพอทำโทษถึงจะไปลุกไก่แม่ปลาคุณนะ อ่อนว่อนจังไรเก่าบ่สนใจได้ขั้นพิษจับพอ อวยดาบใช่หรือ ของอีนั่งแต่งโม่ถามว่าถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานบ่ไม่ งวดถึงมาได้หลายได้หลายคือเก่า บ่ได้หลายคือเก่าหรอกนั่งแต่งโม่ บ่ได้หลายคือเก่า ได้หลายก็เก่า
สาธุ
เนาะ
สาธุ สาธุปู่
อยากขยับขึ้นสักหน่อยเอา ทำดีแล้วมีรางวัลได้นะลูกนะจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆลูกเฮ็ดบุญบ่มีสูญหายแล้วลูกเด้อคือเฮากินข้าวนั่นล่ะ
ครับผม ครับ
เฮากินข้าวมีกระเลือข้าวหนากินข้าวหนากระเลือข้าวแรงกินข้าวแรงกระเลือข้าวเช้า
ครับเศร้าได้ละปู่
ได้แล้วเห็นบ่มันเปิดเรื่องการตัว ยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ
จ้ะปู่
มันถึงได้ไปเรื่อยๆคอยเปิดคอยไปแล้วลูกเด้อฝึกจิตฝึกใจ ให้เจ้าของเข้มแข็งฝึกจิตฝึกใจ อย่าอิจฉาตาร้อนอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พิจารณาตัวเองก่อนจะพิจารณาคนอื่น เพราะฉะนั้นให้ฝึกจิตฝึกใจกับของเฮ็ดให้มันได้แล้วลูกเด้อผู้ใดเฮ็ดได้มันจังสิมีรางวัล พอเห็นมั้ย ลูกค้าเทวดาจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสามารถอย่างรู้ได้ โดยที่ไม่ต้องพูด รู้หมดเพียงแต่ว่า พ่อถือเบากับเบาบอก สมควรพูด หรือไม่สมควรพูดแค่นั้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นให้ลูกหลาน ให้รู้จักตัวเอง ให้พินิจพิจาร